สวัสดีครับวันนี้ครูปอมนะครับจะมาอธิบายในเรื่องของ ความขัดแย้งนะครับ ซึ่งครั้งก่อนเราได้เรียนกันไปในเรื่องของการสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น หรือว่าการสร้างสัมพันธภาพที่ดี กับคนอื่นนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวครูจะมาอธิบายในเรื่องของความขัดแย้งนะครับ ซึ่งจะเป็นการอธิบายที่ รวดเร็วแล้วก็กระชับที่สุด ทำให้เราได้ความรู้แล้วก็ความเข้าใจมากที่สุดนะครับ ก็เขาบอกว่า ความขัดแย้งเนี่ย มันเกิดจากการที่ ความรู้สึกนึกคิดหรือบุคคล ต่างๆเนี่ยมีความรู้สึกหรือว่าความคิดที่ไม่เหมือนกันไม่ลงรอยกัน จึงเกิดความคิดที่แตกต่างกันขึ้นมา ซึ่งความคิดที่แตกต่างกันเนี้ยมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย ถ้าข้อดีก็คือถ้าสมมติว่าเราคิดเห็นต่างกันใช่ไหมเราก็จะได้รู้จักแลกเปลี่ยนความคิดกับเพื่อนคนอื่นได้ แต่ว่าถ้าเป็นข้อเสีย อาจจะเป็น เมื่อเรา มีความคิดที่ไม่เหมือนกันกับเพื่อนแบบเนี้ย ความคิดของเราอาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งกันได้ ไม่ว่าจะเป็นระหว่างบุคคลระหว่างกลุ่มหรือว่าแม้กระทั่งตัวเราเองก็มีความคิดที่บางครั้งอาจจะคิดว่า อาจจะคิดในใจ คิดขัดแย้งกันในใจอย่างเช่น เราจะไปตรงนั้นดีไหมเราจะไปตรงนี้ดีไหม เราจะทำหรือไม่ทำอะไรประมาณนี้มันจะเป็นความรู้สึกนึกคิดของตัวเราครับขนาดตัวเรายัง มีความขัดแย้งในตัวเองมีความคิดที่แตกต่างกับตัวเองแบบนี้ ในระหว่างบุคคลอื่นก็จะมีความ คิดหรือว่าความคิดเห็นแตกต่างกันได้แต่ว่าเรา ถึงแต่ความคิดแตกต่างกันก็สามารถอยู่ร่วมกันได้นะครับ แต่ในวันนี้แล้วครูเนี่ยจะมาอธิบายในเรื่องของความขัดแย้งซึ่งความขัดแย้งส่วนมากเกิดจากความรู้สึกนึกคิดที่ไม่ตรงกันนะครับ โอเคปัญหาของความขัดแย้งเขาบอกว่า 1. การทะเลาะวิวาทภายในสถาบันอย่างเช่น ในโรงเรียนในบริษัท ในหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งแบบนี้มีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน ซึ่ง เราอาจจะเคยเห็นในข่าวเนาะที่แบบว่าชกต่อยกันระหว่างบุคคลแบบเนี้ย คนขับแท็กซี่กับวินมอไซค์อะไรประมาณเนี้ยก็จะเกิดความทะเลาะวิวาทกันอย่างเช่นถ้าเขามีความขัดแย้งกันนะครับ โอเคต่อมาความขัดแย้งปัญหาความขัดแย้งต่อมาก็คือการทะเลาะวิวาทนอกสถาบัน ส่วนใหญ่เนี่ย จะเกิดความรุนแรงจากความไม่พอใจ ระหว่างบุคคลนะครับ ซึ่ง อาจจะขยายใหญ่ขึ้นไปเป็น จากบุคคล1คน2คนแบบนี้อาจจะเป็นขยายไปเป็นกลุ่มได้อย่างเช่นการยกพวกตีกันของ แต่ละโรงเรียนในสมัยก่อนใช่ไหมที่เราเคยเห็นแบบนี้ การถูกทำร้ายทางเพศไม่ว่าจะผู้หญิงทำร้ายผู้ชายหรือว่าผู้ชายทำร้ายผู้หญิงแบบนี้นะครับก็จะเกิดความขัดแย้งกันได้ มี3อย่างครับในสถาบันนอกสถาบันแล้วก็การถูกทำร้ายทางเพศ ต่อมาเป็นสาเหตุของความขัดแย้ง สาเหตุของความขัดแย้งหนึ่งเลยก็บอกว่าเกิดจากความไม่พอใจกัน ซึ่งการไม่พอใจกันเนี่ยมีหลายปัจจัยมากมายก่ายกองมากๆเลย แต่ว่าเราเนี่ย มองคร่าวๆว่าถ้าสมมุติว่า ฉันคิดแบบนี้เธอคิดแบบนี้ ความคิดเห็นไม่ตรงกันแล้วก็จะเกิดความขัดแย้งตามมาทีหลังได้ อันนี้คือสาเหตุนะครับ การหยอกล้อกันหรือการแกล้งกัน ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดความขัดแย้งได้บางคนเพื่อนอยู่ในกลุ่มเพื่อนแบบนี้ ชอบหยอกล้อกันชอบเล่นกันแต่ว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะพูดหรือว่า กันแรงเกินไปพูดจาแรงเกินไปหยอกกันเล่นกันแรงเกินไปแบบนี้ทำให้อีกฝ่ายหรือว่าคนที่เราเล่นด้วยเพื่อนเราเนี่ย อาจจะเกิดความไม่พอใจแบบนี้เราอาจจะไม่รู้เราอาจจะคิดว่าเอ้ยแค่หยอกเล่นกันนะคือไม่น่าจะโกรธหรือว่าไม่น่าจะโมโหอะไรขนาดนี้แต่ว่าการหยอกล้อและการแกล้งกันเนี่ยเป็นสาเหตุทำให้เกิดการขัดแย้งได้นะครับ ความหึงหวงการหึงหวง คู่รักบางคนอาจจะเกิดการหึงหวง ก็ได้ถ้าสมมติว่าไปอยู่ในสถานที่ต่างๆที่ไม่คุ้นเคยอะไรแบบนี้เกิดความไม่เข้าใจกันก็ทำให้เกิดการหึงหวง ต่อมามีความผิดปกติทางจิตใจอย่างเช่นเป็นคนที่ก้าวร้าวชอบการกระทำที่รุนแรง ขาดความเมตตาปราณี เป็นบุคคลที่รู้สึกว่า จะชอบเล่นอะไรที่แรงๆชอบอะไรที่ มันเจ็บตัวมากๆแบบนี้อันนี้ก็อาจจะเป็นความชอบหรือความผิดปกติทางจิตใจของแต่ละคนนะครับ ต่อมาสุดท้ายมาจากครอบครัว มาจากครอบครัวที่มีแต่ความขัดแย้ง ครอบครัวที่มีแต่ความขัดแย้งอย่างเช่น พ่อกับแม่ทะเลาะกันดื่มเหล้าหรือว่า ชอบทะเลาะกันบ่อยๆแบบนี้ก็อาจจะซึมซับมาถึงลูกได้การตบตีด่าว่ากันเป็นประจำแบบนี้ทำให้พฤติกรรมต่างๆเหล่านี้ถูกซึมซับมาหาลูกจนทำให้ลูกเนี่ย เวลาไปอยู่กับคนอื่นก็จะมักที่จะทะเลาะวิวาทหรือว่ามักจะขัดแย้งกับคนอื่นแบบนี้เป็นไปได้ครับผม ผลกระทบของความขัดแย้งหนึ่งเลยเขาบอกว่า โกรธเคืองกันแน่นอนเลย ขัดแย้งกันก็ต้องโกรธเคืองกันบางคนอาจทำให้เสียเพื่อนไปเลยก็ได้เพื่อนดีๆเนี่ยบางคนอาจจะทำให้เสียเพื่อนไปเลยก็ได้ เขาบอกว่า1 ปีเนี่ย ภายใน1 ปีเนี่ยเราจะมีเพื่อนสัก10 คนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากเลยครับมันเป็นเรื่องที่ง่ายๆมากเลยเราจะมีเพื่อนเพิ่มขึ้นสัก10 คน แต่ว่าจะมีใครบ้างล่ะครับที่จะ รักษาหรือว่า คบกับเพื่อนคนนี้ไปได้ถึง10ปีมันเป็นเรื่องที่ยากมากเลยนะครับ1ปีเนี่ยเราสามารถหาเพื่อนได้ทุกๆคนเลยใช่ไหมหาเพื่อนได้ตลอดเวลาแต่ว่าจะคบกันไปถึง10ปีเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าถ้าโกรธเคืองกันแล้วเนี่ยอาจจะทำให้เสียเพื่อนไปเลยก็ได้นะครับ 2ทำให้เกิดการทำร้ายร่างกายกันบาดเจ็บทะเลาะวิวาทตบตีกันไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงตบผู้หญิงผู้ชายต่อยกับผู้ชายอะไรประมาณนี้ยกพวกตีกันแบบนี้ เอามีดมาไล่ฟันมีดมาไล่แทงกันอะไรประมาณนี้ก็จะเกิดการทำร้ายร่างกายกันได้อันนี้คือผลกระทบของความขัดแย้งนะครับ ต่อมาทำให้ครอบครัวไม่มีความสุขแน่นอนแหละใครถ้าลูกเห็นผู้ปกครองเห็นลูก ทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าไปตบตีกับคนอื่นเนี่ยก็จะไม่มีความสุขอยู่แล้วแทนที่จะเอาเวลามาทำกิจกรรมที่สร้างสัมพันธภาพที่ดีต่อกันหรือว่า ทำประโยชน์ให้แก่บุคคลอื่นๆแบบนี้ ก็ต้องมาเสียเวลานั่งอบรมสั่งสอนหรือว่า คอยที่จะไปแก้ปัญหาของแต่ละคนที่เกิดขึ้นมานะครับ ต่อมาสภาพจิตใจถูกทำร้ายแน่นอนเลยว่า คนที่ถูกตบตีเนี่ย เคยเห็นในข่าวไหมตบตีแล้วถ่ายคลิปวิดีโอแบบเนี้ย จิตใจย่ำแย่ไม่กล้าไปโรงเรียนไม่กล้าสู้หน้าคนอื่นไม่กล้าแม้กระทั่งที่จะ ทำอะไรต่างๆแสดงความคิดเห็นแบบเนี้ยก็จะไม่กล้าบางคนถูกข่มขู่จนไม่กล้าที่จะ พูดกับใครอะไรมาจนอาจจะเกิดโรคซึมเศร้าหรือว่าโรคเครียดตามมาทีหลังได้นะครับ ต่อมาเลยสุดท้ายเสียเวลาเรียน เสียการเรียนเสียเวลาแล้วก็เสียอนาคตด้วยนะครับถ้าเกิดความขัดแย้งทะเลาะวิวาทกันขึ้นมา สามีภรรยาแยกทางกันคู่รักบาดหมางกันความรักล้ม สลาย ไปจากกันอะไรตอนนี้ ต่อมาสุดท้ายแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหาเมื่อเกิดความขัดแย้งขึ้น อยากจะให้นักเรียนเนี่ยนะครับ ลองพิจารณาดูว่าถ้าสมมติว่า เราเจอสถานการณ์เกิดความขัดแย้งหรือ เกิดความคิดเห็นที่ไม่เหมือนกันกับเพื่อนแบบเนี้ย เราจะมีวิธีการแก้ไขปัญหายังไงเพื่อที่จะ ไม่ให้เกิดความขัดแย้งตามมาได้อย่างเช่น ถ้าสมมุติว่า มีงานงานหนึ่งแล้วครูให้นำเสนอความคิดเห็นต่างๆแบบเนี้ย แล้วเพื่อนเนี่ย อาจจะ มีความคิดเห็นอีกอย่างหนึ่งเรามีความคิดเห็นอีกอย่างหนึ่งแล้วเราจะทำยังไงเพื่อที่จะรักษาความเป็นเพื่อนของเราไว้ได้โดยที่ ไม่ทำให้เกิดความขัดแย้งแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นผลดีใช่ไหมผลดีของความคิดเห็นไม่ตรงกันก็คือเราจะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันใช่ไหมพูดออกมาตรงๆได้เลยเราก็จะ รู้ว่าบุคคลนี้เป็นบุคคลยังไงแต่ว่าพูดโดยถนอมน้ำใจอะไรประมาณนี้ ลองบอกวิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหา ที่เกิดจากความขัดแย้งให้ครูสักคนละ1ข้อนะครับ เดี๋ยวคอมเมนต์ตอบ ใน Google Classroom ได้เลยนะครับ ดูคลิปนี้จบปุ๊บคอมเมนต์ตอบเลยว่าเราจะป้องกันแก้ไข ปัญหาความขัดแย้งยังไงได้บ้าง ระหว่างกลุ่มเพื่อนหรือว่า ระหว่างบุคคล อื่นนะครับ อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าเราไปเจอเพื่อนขัดแย้งกันแบบนี้ก็เป็นไปได้เราจะ แก้ไขปัญหายังไง เราจะเป็นตัวกลางในการสื่อถึงอีกคนนึงอีกคนนึง ระหว่างอีกหนึ่งคนกับอีกหนึ่งคนนี้ยังไงได้บ้าง เพื่อไม่ให้เขา เกิดความขัดแย้งหรือว่า เกิดการทำร้ายกันในที่สุดอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ถ้าดูคลิปเสร็จแล้วคอมเมนต์เสร็จแล้วก็ ครั้งหน้าเราจะมาทำ ในเรื่องอะไรกัน ก็ติดตามดูนะครับ ว่าครั้งหน้าครูจะมีคลิปวิดีโอสอนอะไรมาให้เราดูนะครับ ก็จะช่วยประหยัดเวลาในการเรียนการสอนเนาะอันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆ เดี๋ยวครูจะ ทำให้มันสั้นแล้วก็เข้าใจรวดเร็วที่สุด ให้นักเรียนได้ชมกันนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ เจอกันครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ